ผมว่าจะซึมนะครับก็แนวรับถัดไปก็คือ จบรอบในทันทีเนี่ยผมคิดว่ายังไม่น่าจะเกิดขึ้นพักฐานหรือว่าในทางเทคนิคเนี่ยก็คือพวกจังหวะ correction เนี่ย เราคิดว่าเป็นไปได้ นะครับ 3,000 ถ้วนๆนะหรือประมาณสัก 3,050 เหรียญตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปซื้อลุ้นเด้งเป็นไปได้ ต้องดู2ส่วนประกอบกันครับคือลงหาแนวรับแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิด bond yield ยังไม่หยุดขึ้นนะของสหรัฐเนี่ยผมคิดว่า อาจจะต้องสงวนท่าทีไว้ก่อน การเปิดสถานะในช่วงแนวรับตรงนี้เนี่ย มันต้องระมัดระวังให้ดี ตอนที่เป็น stagflation เนี่ยที่เราได้ดูข้อมูลมาเนี่ยนะครับในส่วนของทองคำเองเนี่ยนี่ย้อนไปที่ตอน Trade War 1.0 ด้วยเนี่ย ก็ไม่ได้ perform ถ้าเกิด bond yield เร่งตัวขึ้นมาเยอะๆเนี่ยผมว่า risk off พอ risk off เสร็จปุ๊บ cash is king เนี่ยนะครับยังไงคนก็ถือเงินสดอยู่แล้วคงไม่ได้กระจายไป หาทองคำที่ได้ชื่อว่าเป็น safe haven
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ตรง bond yield อเมริกาเนี่ยก็น่าสนใจนะคะ คืออะไรที่เป็นตัว drive ให้ตัว yield เนี่ยยัง คงปรับตัวสูงอยู่นะคะ แม้ว่าจะมีการ ดีลกันชั่วคราวแล้วระหว่างอเมริกากับทางจีนก็ตามนะคะ คือบรรยากาศมัน จริงๆแล้วอาจจะดูน่าไว้วางใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ฝั่งของตัวค่าเงินดอลลาร์เองก็ดูกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้เงินก็ดูไหลเข้าฝั่งของตลาดหุ้นอเมริกานะคะ คือเข้าไปซื้อ asset ของอเมริกา แต่ว่าปรากฏว่า yield ไม่ลงเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
ผมว่าสิ่งที่คนกลัวกันเนี่ยนะครับก็คือ ตอนนี้เงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ย ออกมาก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่รบกวนมากนัก
อืม
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูในแง่ของ คาดการณ์ ดอกเบี้ยของ FED เนี่ยนะครับณตอนนี้เนี่ย ไม่เป็นไรผมไม่ได้เอาภาพนั้นมาด้วย Fed Watch 2 เนี่ย คาดว่า FED เนี่ยจะลดดอกเบี้ยอีกแค่ 1-2 ครั้ง ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับอย่างBank of America หรือว่า JP Morgan เนี่ยมองแค่ครั้งเดียวนั่นเองแล้วก็ไปลดปลายปีด้วยเพราะอะไร นะครับเพราะว่า ความกังวลเกี่ยวกับ recession เนี่ยมันลดลง
อืม
พอเป็นภาพแบบนั้นเนี่ย มันเลยทำให้ bond yield เนี่ยที่เคย
ค่ะ
price in ว่า FED จะลดดอกเบี้ย 3-4 ครั้งเนี่ย ก็จะเด้งกลับขึ้นมา สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ
ค่ะ
เรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยที่เราเห็นรอบล่าสุดเนี่ย 2.3% ของเดือนเมษา ยังไม่ซึมซับเรื่องของ ไอตัวของสงครามการค้าที่มันเกิดขึ้น นะครับพอเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยข้าวของแพงขึ้นเนี่ยตรงนี้เงินเฟ้อเนี่ยจะเด้งกลับขึ้นมาเมื่อไหร่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แล้วพอเงินเฟ้อเด้งกลับขึ้นมาท่ามกลางเศรษฐกิจทั่วโลกที่มันหยุดชะงักไป เพราะทุกคนเนี่ยก็ชะลอเรื่องของการลงทุนชะลอเรื่องของการ จับจ่ายใช้สอยนะเพื่อรอดูผลกระทบตรงนี้ มันก็จะเกิดภาวะที่เราเรียกกันว่า stagflation นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ ความคาดการณ์เรื่องของ stagflation เนี่ยทำให้ bond yield เนี่ยมันไต่ระดับขึ้นมานะครับผมก็เลยคิดว่า
อืม
สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่จะแก้ได้ นะครับ ที่ทำให้ bond yield ลงได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือ FED เนี่ย ต้องให้มุมมองที่เป็น dovish มากขึ้นก็คือต้องส่งสัญญาณที่มีความพร้อมในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแต่ ประธาน FED ท่านก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณด้วยนะครับก็เลยทำให้ bond yield เนี่ย เร่งตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับคราวนี้ trigger สำคัญนะครับอย่างตัว10ปีเนี่ยคือ 4.6% นะครับตัว2ปี นะครับของสหรัฐเนี่ย ก็ ถ้าเกิด high เดิมเนี่ยจริงๆขึ้นไปแล้วด้วยนะ จะอยู่ที่ประมาณสัก 4% 4.1% ถ้วนๆนะครับถ้าเกิดว่าทะลุตรงนี้ขึ้นไปทั้งคู่เนี่ย อันนี้ต้องระวังนะครับในแง่ของ การปรับสถานะการลงทุน นะเพราะว่ามันจะทำให้ earning yield gap ทั่วโลกเนี่ยมันแคบลง นะครับนั่นก็หมายความว่าน่าจะเกิดแรงเทขายตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับแล้วก็กลับเข้าไปหาในตัวของตลาดบอนด์ นะแล้วถ้าเกิดว่ายิวขึ้นแบบนี้เนี่ย จะไปพักในตัวของทองคำเองเนี่ยก็ลำบาก นะเพราะว่าทองคำเนี่ยไม่ค่อยชอบเรื่องของบอนด์ยิวที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว นะครับผมก็เลยคิดว่า ต้องมอนิเตอร์ดีๆนะครับแล้วก็เน้นกระชับพอร์ตคือถือเงินสดไว้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุด้วยหรือเปล่าคะที่เราเห็นแรงขายทองคำหนักขนาดนี้นะคะทองคำที่ถูกขายตั้งแต่วันที่จีนสหรัฐเขาปิดดีลกันได้นะคะเมื่อสักครู่ตารางที่พี่อ้วนขึ้นให้เราเห็นก็ชัดเจนนะคะว่าเงินนั้นไหลออกจาก ตลาดของทองคำเพราะว่าคลายความกังวลใจสงครามการค้าแล้วก็วันนี้ทองยังลงอยู่เลยนะคะลงมา หลุดระดับ 3,200 ดอลลาร์ไปแล้วด้วยนะคะจังหวะ ภาพตอนนี้เนี่ย มันเป็นแรงกดดันกับทองคำเพิ่มเติมขนาดไหนคะเราเห็นโฟลว์นั้นเริ่มพักจากหุ้นแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ขายทองด้วยเหมือนกันนะคะ กับภาพของตลาดทองคำก่อนพี่อ้วนมองยังไงกับทองคำความเสี่ยงที่จะลงไป มากกว่านี้เป็นไปได้หรือเปล่านะคะความเสี่ยงที่ว่ากันว่าทองคำที่ขึ้นมาแรงๆตั้งแต่ต้นปีเกือบๆช่วงพีค 30% จะจบรอบแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมคะ
จบรอบในทันทีเนี่ยผมคิดว่ายังไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเพราะว่า มันยังมีประเด็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ มีประเด็นเรื่องของโอกาสที่จะเกิด recession เนี่ย มันเป็นตัวจำกัด downside ให้กับพวก safe haven อยู่นะฮะแต่ว่า ในแง่ของการพักฐานหรือว่าในทางเทคนิคเนี่ยก็คือพวกจังหวะ correction เนี่ย เราคิดว่าเป็นไปได้ นะเพราะว่า พอทองคำเนี่ยหลุด low ตรงนี้มาเนี่ยในแง่ของ correction ที่เป็นภาวะปกติเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับเรามองว่าแถวประมาณสัก 3,000 เหรียญนะครับ 3,000 ถ้วนๆนะหรือประมาณสัก 3,050 เหรียญตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปซื้อลุ้นเด้งนะครับ เป็นไปได้นะดูน่าสนใจนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้ดู bond yield ประกอบด้วยนะครับถ้าเกิดว่า bond yield ทะลุขึ้นไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้ทองเนี่ยอย่างตัว10ปีทะลุ 4.6% ขึ้นไปอาจจะทำให้ทองเนี่ยหลุดตัว uptrend ที่ วาดไว้เมื่อสักครู่ก็เป็นไปได้ นะครับก็ต้องดู2ส่วนประกอบกันครับคือลงหาแนวรับแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิด bond yield ยังไม่หยุดขึ้นนะของสหรัฐเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
อาจจะต้องสงวนท่าทีไว้ก่อน นะครับก็คือคนที่ยังไม่มี position เนี่ย การเปิดสถานะในช่วงแนวรับตรงนี้เนี่ย มันต้องระมัดระวังให้ดีนะเพราะว่าถ้าเกิด bond yield เร่งตัวขึ้นมาเยอะๆเนี่ยผมว่า risk off พอ risk off เสร็จปุ๊บ cash is king เนี่ยนะครับยังไงคนก็ถือเงินสดอยู่แล้วคงไม่ได้กระจายไป หาทองคำที่ได้ชื่อว่าเป็น safe haven นะครับ
อืมค่ะทีนี้คือตรงที่เป็นแนวรับขั้นสุดท้ายของขาขึ้นพี่อ้วนมองไว้ระดับเท่าไหร่นะคะหรือเมื่อสักครู่เลยคือ ไม่ควรที่จะหลุด 3,000 หรือ 3,050 ลงมา
ใช่ใช่ครับในกรอบตรงนั้นนะครับ 3,000 ถึง 3,050 เอาได้กลมๆก็คือ 3,000 เหรียญก็ได้เผื่อมี slippage นะครับ
ค่ะ ถ้าหลุด 3,000 เหรียญลงมาเนี่ย downside ไปได้ถึงไหนคะคือจะถือว่าจะลงมาได้แรงเลยหรือว่าคือจะค่อยๆไหลลงไปเป็น step
ผมว่าจะซึมนะครับก็แนวรับถัดไปก็คือประมาณสัก 2,900 นะครับแล้วก็อีกทีนึงเนี่ยก็คือประมาณสัก 2,850 เลขกลมๆตรงนั้น นะครับ
ค่ะแต่ทีนี้คือเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงเรื่องของความเสี่ยง stagflation นะคะมันก็ยัง มีความเป็นไปได้นะคะที่อาจจะเกิดขึ้นคือถ้าสะท้อนดูจากตัว bond yield แล้วก็สิ่งที่อาจจะเป็นการเจรจาซึ่งยังไม่ได้จบได้โดยสิ้นเชิงระยะยาวมากนักนะคะคือถ้าภาวะ stagflation อยู่ภาวะเงินเฟ้ออยู่นะคะทองคำ จะมีโอกาสที่จะกลับมาหรือเปล่าในสภาวะการแบบนี้ค่ะ
ตอนที่เป็น stagflation เนี่ยที่เรา ได้ดูข้อมูลมาเนี่ยนะครับปรากฏว่า ในส่วนของทองคำเองเนี่ยนี่ย้อนไปที่ตอน Trade War 1.0 ด้วยเนี่ย ก็ไม่ได้ perform นะครับ สินทรัพย์ที่ perform เนี่ยกลายเป็น พวก defensive นะครับ ตอนนั้น bond yield ก็ขยับขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะก็จะเป็นพวก consumer staple นะครับก็คือพวกแบบ ของกินของใช้นะปัจจัย4ต่างๆพวกนี้ที่เป็นหุ้นพวกนี้ค่อนข้างที่จะ
อืม
perform ได้ดีหรือ ช่วงนั้นเนี่ยกลุ่ม
ค่ะ
REIT นะ global REIT เนี่ยตอนนั้นก็ perform ได้นะครับแต่ต้องเน้น REIT ที่เป็นแบบพวก กึ่ง infrastructure fund นะที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานจำเป็นอย่างเช่นพวกธุรกิจสื่อสารอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับแต่ถ้าเกิด REIT ที่ไปอิงกับพวกออฟฟิศนะฮะหรือการท่องเที่ยวช่วงนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันก็จะมี asset อยู่ไม่กี่ตัวนะที่อยู่รอดปลอดภัยได้ในภาวะ stagflation นะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ